ด้วยตระหนักและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ทรงรับโรงเรียนบ้านจันลม เข้าเป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่สามตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และการสนองต่อพระราชปณิธานในการสืบสาน รักษา ต่อยอด ดูแลโครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระราชบิดาของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทำให้โรงเรียนบ้านจันลมมีความตระหนักและมุ่งมั่นในอันที่จะสร้างคนดีให้บ้านเมืองอย่างเต็มกำลังความสามารถ ภายใต้การดูแลของอาสาสมัครในโครงการกองทุนการศึกษา การให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม พร้อมด้วยความร่วมมือของผู้ปกครองและชุมชน จากหมู่บ้านในเขตบริการ ทำให้โรงเรียนบ้านจันลมเป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความพร้อมและความสามารถ ที่จะหล่อหลอมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และทักษะอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมต่อยอดในอนาคตต่อไป ดังพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ ข้อสาม ที่ว่ามีงานทำ มีอาชีพ โดยการอบรมในสถานศึกษา ต้องมุ่งให้เด็กและเยาวชน รักงาน สู้งาน ทำจนงานสำเร็จ การฝึกฝนอบรมทั้งในหลักสูตร และนอกหลักสูตร ต้องมีจุดมุ่งหมายให้ผู้เรียนทำงานเป็น และมีงานทำในที่สุด อีกทั้งยังต้องสนับสนุนให้ผู้สำเร็จหลักสูตร มีอาชีพ มีงานทำ จนสามารถเลี้ยงตนเอง จากการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม ได้น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติ นำมาสู่การส่งเสริมทักษะอาชีพ การมีงานทำให้แก่นักเรียน และการสืบสานซอฟต์พาวเวอร์ของชุมชน สู่ระบบตลาดออนไลน์ เอส เอส เค สาม e-Market โรงเรียนบ้านจันลมจึงได้นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน การส่งเสริมอาชีพ และการออมให้กับนักเรียน มีผลิตภัณฑ์ในตลาดออนไลน์ ได้แก่ ข้าวอินทรีย์ ผลิตภัณฑ์น้ำข้าวกล้องงอก เชื้อเห็ด และกระถางปูน นักเรียนได้เรียนรู้จากการฝึกปฏิบัติจริง มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และเป็นนักขายตัวน้อย กิจกรรมการเพาะเห็ดนางฟ้า โดยความร่วมมือและสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษและสนับสนุนวิทยากรผู้ให้ความรู้จากศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สร้างทักษะการเพาะเห็ด ทักษะการจัดจำหน่ายให้กับโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียน และกระจายสู่ชุมชน โดยการจำหน่ายทาง เอส เอส เค สาม e-Market ตลาดออนไลน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสามทำให้ผู้เรียนมีรายได้ระหว่างเรียน เห็นคุณค่าของการทำงาน ภูมิใจในผลผลิตของตนเอง และสร้างเสริมอุปนิสัยรักการออม กิจกรรมทำรั้วคาวบอยและการทำกระถางปูนเปลือย เป็นกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ผู้เรียนได้เรียนรู้วิชาช่าง จากการลงมือปฏิบัติ ได้รับงบประมาณจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา สำหรับการฝึกทักษะอาชีพของนักเรียน ซึ่งสามารถลดทอนรายจ่ายงบประมาณด้านการสร้างรั้วให้กับอาคารเรียนชั้นอนุบาลได้ และสร้างรายได้ให้กับผู้เรียนโดยการจัดจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจ การทำน้ำข้าวกล้องงอก ด้วยข้าวจากนาข้าวเกษตรอินทรีย์ เป็นการประสานความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับชุมชน เรียนรู้ทักษะการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ด้วยการแปรรูปเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ จากข้าวกล้องงอก โดยเกษตรกรตัวอย่างหมู่บ้านวิทย์ กิจกรรมการปักผ้าแสว ด้วยความร่วมมือและสนับสนุนจากกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านยาง ส่งเสริมทักษะการปักผ้าด้วยลวดลายที่หลากหลาย ก่อให้เกิดความรักและภูมิใจในภูมิปัญญาพื้นบ้านในท้องถิ่นของตนเอง กิจกรรมการทำนาข้าวเกษตรอินทรีย์ โดยจัดแบ่งใช้พื้นที่ในบริเวณโรงเรียนให้เป็นแปลงนาข้าว เรียนรู้ทักษะการทำนา ฝึกความอดทน สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ปลูกฝังความภูมิใจในอาชีพของบรรพบุรุษที่ได้หล่อเลี้ยงชีวิตเรามาเป็นอย่างดี จากกิจกรรมดังกล่าวข้างต้น ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดทักษะด้านอาชีพและการออมได้เป็นอย่างดี หากแต่โรงเรียนยังพุ่งเป้าความสำเร็จไปที่การสร้างให้เกิดความยั่งยืน นำไปสู่ลักษณะนิสัยที่ดี ดังนั้นโรงเรียนบ้านจันลมจึงพร้อมที่จะแสวงหากิจกรรม เพื่อเพิ่มพูนทักษะการฝึกปฏิบัติด้านอื่นๆ นอกเหนือจากที่ได้ทำอยู่ เพื่อปลูกฝังกล่อมเกลาให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่มีลักษณะนิสัยที่ดีอันได้แก่เป็นคนที่มีหลักการที่ดีและถูกต้องในการดำเนินชีวิต มีจิตสำนึกที่เข้มแข็ง มีความกล้าหาญทางศีลธรรม มีลักษณะนิสัยที่ดีคือรู้จักควบคุมตนเอง มีความน่าเชื่อถือ รู้จักให้เกียรติผู้อื่น มีความรับผิดชอบ เติบโตเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพด้วยคุณธรรม จริยธรรม สามารถดำรงตนเป็นคนดีของบ้านเมือง และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข พร้อมร่วมเป็นพลังสร้างสรรค์ประเทศไทยให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป
เศรษฐกิจพอเพียง เพียงพอใช้ ทรัพย์ที่ได้ พึงประมาณการซื้อหาง รู้พอดีเก็บหอม ออมเงินตรา เพื่อวันหน้าคราลำบาก ไม่ยากจน กรอบแนวคิดห้าส่วน ควรตระหนัก ยึดเป็นหลักบริหาร พลันเกิดผล พระราชดำรัสปรัชญาสู่สากล น้อมกมลตามรอยพ่อ อย่างพอเพียง
โรงเรียนบ้านจันลม คุณธรรมทุกพื้นที่ สร้างคนดีให้บ้านเมือง เฮ้
เรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรม น้อมนำความพอเพียงสู่การศึกษา